Venue Portrait บ้านแบรนด์ใหม่จากทาง Sc Asset ที่มาพร้อมกับแบบบ้านใหม่สไตล์ Nordic เปิดตัวเป็นที่นี่ที่แรกแต่ยังคงไว้ซึ่งฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์การอยู่อาศัยของคนทั้งครอบครัว บนทำเลศักยภาพย่านบางใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง และใกล้เซ็นทรัลเวสเกตแค่ประมาณ สิบ นาทีค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ Venue Portrait Westgate จากบริษัท Sc Asset ค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้เป็นทำเลบนย่านบางใหญ่นะคะ ตัวโครงการอยู่ติดถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า หรือซอยคลองถนน เข้ามาจากถนนกาญจนาภิเษกประมาณ เจ็ด กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะสำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักอย่างถนนรัตนาธิเบศร์ได้ง่าย และเดินทางเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้สะดวก ใกล้ทางพิเศษศรีราชวงแหวนรอบนอกตลิ่งชันจตุจักร และยังมีตัวเลือกในการเดินทางอย่างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ซึ่งจะสามารถเลือกใช้ได้ทั้งสถานีคลองบางไผ่และตลาดบางใหญ่ ห่างจากโครงการประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรค่ะ ที่ตัวสถานีเขาจะมีอาคารจอดและจรให้บริการด้วย เราจึงสามารถขับรถไปจอดและเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้าเข้าตัวเมืองได้สะดวกเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นทำเลที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมครบนะคะ แล้วก็หลากหลายมากๆ ในซอยคลองถนนเองเนี่ยจะมีทั้ง Tops Market ร้านสะดวกซื้อหลายร้าน ปั๊มน้ำมันตลาด รวมไปถึงร้านอาหารแนว local มากมายนะคะ และยังสามารถลัดเลาะไปเชื่อมต่อตลาดบางใหญ่ได้ด้วย หรือจะขับไปโซนของสามแยกบางใหญ่ ซึ่งจะมีทั้งห้างเซ็นทรัลเวสเกต อีเกียบางใหญ่ บิ๊กซี รวมถึงโรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่ สอง ชั้น พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ สี่สิบสอง ไร่ จำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยูนิตค่ะ ตัวโครงการนี้ออกแบบภายใต้แนวคิด Your State รางวัลแห่งความสำเร็จของการใช้ชีวิตที่จะสะท้อนทั้งเรื่องราวของความสำเร็จ ความภาคภูมิใจและตัวตนของผู้อยู่อาศัย ด้วยการนำเอารูปทรง trophy หรือว่าถ้วยรางวัลรูปทรงสามเหลี่ยมมาออกแบบหลักในการออกแบบตัวอาคารคลับเฮาส์ค่ะ ซึ่งจะทำให้ส่วนกลางของที่นี่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในย่านเวสเกตเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆ คือห้องฟิตเนสบนชั้นสอง ที่มีฝ้าเพดานสูงและสามารถเปิดให้เรา take view สวยได้กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาส่วนตัวบ้านของโครงการนี้นะคะเป็นบ้านในสไตล์ Nordic ซึ่งเป็นบ้านหรูที่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบบ้านด้วยกัน พื้นที่ดินของตัวบ้านเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ถึง สอง ร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน สามถึงห้า ห้องนอน สามถึงสี่ ห้องน้ำ และ สองถึงสาม ที่จอดรถค่ะ โดยบ้านที่นี่ทุกหลังจะมาพร้อมกับนวัตกรรม Living Solution ที่จะช่วยให้การอยู่อาศัยสะดวกสบายครบรอบด้าน ยกตัวอย่างเช่นตัวสัญญาณการขโมย Magnetic Sensor รองรับการติดตั้ง อี วี Charger สัญญาณ Smoke Detector และ Heat Detector รวมถึงการคัดกรองลูกบ้านด้วยระบบ Smart Gate เป็นระบบจดจำป้ายทะเบียน ในราคาเริ่มต้น ห้าจุดเก้าเก้า ถึง สิบสี่ ล้านบาท บรรยากาศในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ สำหรับบริเวณด้านหน้าของโครงการนะคะจะมีป้ายที่เราสังเกตเห็นได้ง่ายเลยค่ะ และเราจะเห็นตัว main gate ขนาดใหญ่ของที่นี่ออกแบบด้วยเส้นสายรูปทรงสามเหลี่ยมเช่นกันนะคะ มีการออกแบบแยกทางเข้าออกรักษาความปลอดภัยด้วยรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติ โดยการคัดกรองลูกบ้านของที่นี่จะใช้เป็นตัวระบบ smart gate นะคะ คือจะมีการจดจำป้ายทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อยนั่นเองก็สามารถขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลย นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งไว้ให้ด้านหน้าโครงการ และภายในโครงการรวมทั้งหมด สี่สิบ จุดด้วยกันค่ะสำหรับ facility หลักของโครงการจะอยู่โซนด้านหน้าเลยค่ะพอเราผ่าน main gate เข้ามาจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ การออกแบบตัวอาคารเนี่ยจะเหมือนกับ Triangle Trophy หรือว่าเป็นถ้วยรางวัลรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากรูปทรงของตัวอาคารค่อนข้างชัดเจนเลย นอกจากนั้นเขาจะใช้ในเรื่องของเงาสะท้อนผืนน้ำนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้บริเวณของตัวสระว่ายน้ำค่ะ นอกจากนั้นตัวอาคารคลับเฮาส์ที่นี่นะคะ เขาจะมีการออกแบบภายใต้หลักการ Universal Design มันจะเป็นทางเข้าของตัวอาคารจะมีส่วนที่เป็น ramp นะคะ ด้านในมีส่วนของห้องน้ำแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำสำหรับ Disable นอกจากนั้นยังช่วยให้ลูกบ้านประหยัดไฟด้วยการติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์ไว้ให้บนอาคารคลับเฮาส์ค่ะ พอเราขึ้นมาบนตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ ฟังก์ชันแรกที่เราเจอเลยคือตัวสระว่ายน้ำค่ะ ที่นี่ใช้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดสระอยู่ที่ประมาณเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด เมตร พื้นที่ริมสระวางเป็น pool terrace กว้างๆนะคะ และมีการลง sunbed มาให้เรียบร้อย โดยที่พื้นที่ข้างกันก็จะมีห้องล็อบบี้นะคะ ที่เราสามารถเข้าไปนั่งใช้งานพักผ่อนกันได้ เขาดีไซน์ออกมาเป็นล็อบบี้ฝ้าเพดานสูง ในปัจจุบันห้องนี้จะถูกใช้เป็นสำนักงานขาย แต่ในอนาคตก็จะถูกโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกบ้าน ก็สามารถใช้รับรองแขกหรือนั่งพักผ่อนกันได้ ส่วนพื้นที่รอบๆตัวอาคารคลับเฮาส์จะมีการจัดเป็นมุมสวนหย่อมต่างๆนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวอาคาร และมีโซนสนามเด็กเล่นที่มีการลงเครื่องเล่นขนาดใหญ่มาให้ พร้อมกับบุพื้นยางกันกระแทกไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และนอกจากพื้นที่สีเขียวบริเวณรอบๆอาคารคลับเฮาส์แล้วเนี่ยเขายังมีสวนด้านในตัวโครงการอีกหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งเป็นสวนขนาดประมาณหนึ่งไร่ไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้งานกันค่ะ ขยับเข้ามาที่ฟังก์ชันโซนด้านในอีกหน่อยนะคะ เป็นห้องสำหรับคนทำงานนั่นคือ Co-working Space นั่นเองค่ะ ภายในก็จะมีการแบ่งโซนไว้ให้ คนที่อยากนั่งทำงานคนเดียวหรือ สอง คนก็จะมีการกั้น partition ไว้ให้ และมีห้องประชุมแยกไว้ให้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ด้านในรองรับประมาณ หก ท่านนะคะ นอกจากนั้นจะมีอุปกรณ์สำนักงานไว้ให้ใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซิงค์ล้างจาน เครื่องชงกาแฟ หรือว่าปรินเตอร์ก็สามารถมาใช้งานได้เลย เชื่อมต่อเข้ามานะคะ จะเป็นห้อง Kids Room ค่ะ ด้านในก็จะมีการตกแต่งเป็นแนว Earth Tone มีโซนให้เด็กๆนั่งทำการบ้านอ่านหนังสือหรือว่าเล่นของเล่นกันนะคะ ซึ่งตัวห้อง Kids Room เนี่ยสามารถมองเห็นได้ทั้งวิวของตัวสระว่ายน้ำและสามารถเปิดออกไปเชื่อมต่อกับสนามเด็กเล่นด้านนอกได้ด้วยค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้น สอง ของอาคาร Clubhouse ค่ะคุณผู้ชมเป็นห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ เขาดีไซน์ออกมาเป็นห้องฝ้าเพดานสูงถึง เจ็ดจุดห้า เมตร พร้อมกับวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะที่สามารถเปิดให้เราเห็นวิวได้แบบกว้างไกลสุดสายตาเลย ไม่ว่าจะเป็นวิวของตัวขอบท้องฟ้านะคะวิวบรรยากาศภายในโครงการและวิวของสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งการดีไซน์เนี่ยเขาจะเหมือนเอาสามเหลี่ยมมาชนกันนะคะเป็นมุมของ trophy นั่นเอง ส่วนด้านในมีการจัดตัวอุปกรณ์ออกกำลังกายมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นในหมวดของการ cardio หรือ weight training ซึ่งจะมีทั้งตัว free weight ที่เป็นดัมเบลและมีตัว machine เตรียมไว้ให้ นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันของพื้นที่สวนหย่อมบนชั้นสองนะคะซึ่งมีพื้นที่กว้างพอให้เราออกไปนั่งพักผ่อนกันได้ หรือจะเป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกายกลางแจ้งแบบเบาๆก็ได้ค่ะ บ้านในโครงการนี้จะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันค่ะ คือแบบบ้านโบเก้ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบจุดหนึ่ง ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ แบบบ้าน Viewfinder พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบสาม ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ แบบบ้าน Reflection พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น หกสิบจุดหนึ่ง ตารางวา ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ และแบบบ้าน Silhouette พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น หกสิบเก้าจุดหก ตารางวา ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สาม ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างวันนี้เราพามาดูแบบบ้าน Silhouette นะคะ ขนาด สองร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหก ตารางวา การออกแบบตัวบ้านจะเป็นสไตล์ modern Nordic ค่ะ คุณผู้ชมจะดูมีความอบอุ่นน่ารักด้วยหลังคาทรงจั่วบริเวณหน้าบ้านค่ะ สำหรับการออกแบบตัวบ้านนะคะ ที่นี่จะใช้เป็นโครงสร้างระบบ Precast หน้าบ้านมาตรฐานมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนสีดำมาให้ พร้อมกล่องจดหมายเลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน รวมถึงมีการติดตั้งช่องทิ้งขยะและช่องเก็บขยะไว้ให้เรียบร้อยบริเวณรั้วบ้านค่ะ เราเข้ามาภายในพื้นที่ของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมสำหรับโซนแรกเป็นที่จอดรถ หลังนี้รองรับได้ทั้งหมด สาม คันด้วยกัน โดยโครงสร้างที่จอดรถโซนในร่มจะเป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน พื้นจะเทเป็นคอนกรีตขัดหยาบมาให้ค่ะ ส่วนโซนที่เป็น slope ด้านนอกก็จะเป็น approach slab นะคะ และพื้นที่รอบบ้านจะมีการจัดสวนมาตรฐานมาให้สำหรับพื้นที่ด้านในที่จอดรถตรงนี้ทางโครงการจะมีการเตรียม junction ไว้ให้นะคะสำหรับรองรับการติดตั้ง อี วี Charger คนที่ขับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีรองรับไว้ให้เรียบร้อย เราสามารถซื้อตัวบล็อกชาร์จต่างๆมาติดตั้งเองได้เลย ส่วนด้านข้างมีพื้นที่ของห้องเก็บของมาให้ มุมนี้ไว้เก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ล้างรถต่างๆได้ค่ะ ส่วนทางเข้าหลักของตัวบ้านจะมี สอง ทางด้วยกันนะคะ ทางแรกจะอยู่ติดกับที่จอดรถตรงนี้เลย ได้เป็นบานทึบแบบนี้ จุดนี้พอเราเข้าไปด้านในตัวบ้านจะอยู่ใกล้กับโซนครัวไทย เวลาที่เราซื้อของต่างๆเข้าบ้านนะคะ ก็สามารถเข้าทางนี้ได้เลย ก็สะดวกเหมือนกันค่ะ โดยทางโครงการจะมีติดตั้งตัว digital door lock มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการดีไซน์ตัวบ้านของที่นี่นะคะ เขาจะเน้นเป็นบ้านหลังใหญ่หน้ากว้าง และจะมีการเน้นพื้นที่ semi outdoor ของตัวบ้านค่ะสำหรับบริเวณโซนหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากที่จอดรถเชื่อมต่อมาเนี่ยจะเป็นโซนของ semi outdoor ซึ่งจะเป็นเฉลียงหรือว่า terrace บริเวณข้างบ้านขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติรอบๆของตัวบ้านได้ และพื้นที่ตรงนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าใครที่ชอบจะทำเป็น glass house ก็สามารถกั้นตัวผนังกระจกเพิ่มเติมเองได้ หรือจะใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนบริเวณข้างบ้านแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ และในอนาคตถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มกั้นเป็นอีกห้องนึงนะคะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็มีความยืดหยุ่นสามารถรองรับได้ค่ะ ส่วนบริเวณทางเข้าหลักของตัวบ้านนะคะ โซนหน้าบ้านเขาจะมีการดีไซน์เป็นเฉลียงในร่มแบบนี้ ประตูทางเข้าหลักจะใช้เป็นประตูบานสไลด์ บานกรอบอลูมิเนียม powder coat กระจกเขียวตัดแสงแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มแสงธรรมชาติเข้าสู่ด้านในตัวบ้านได้มากขึ้น ภายในตัวบ้านจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของโครงการนี้ทุกหลังนะคะ เขาจะมีการติดตั้งตัว Living Solution มาให้กับตัวบ้าน ตั้งแต่ระบบรักษาความปลอดภัยที่โครงการเนี่ยเขาจะมีติดตั้งตัว Magnetic Sensor มาให้ที่ชั้นหนึ่งของตัวบ้าน มีตัว Smoke Detector ติดตั้งมาให้ทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน คือในส่วนของ Living ชั้นล่างและห้อง Master Bedroom มีตัว Heat Detector ติดตั้งไว้ให้ที่ส่วนของห้องครัวไทย นอกจากนั้นจะมีระบบ Home Automation นะคะ ซึ่งเราสามารถควบคุมผ่านรู้ใจแอปพลิเคชันได้ ควบคุมได้ทั้งตัวระบบไฟ เครื่องปรับอากาศ และระบบ Security ต่างๆ รวมไปถึงตัว Smart Device เราก็สามารถที่จะ sync เพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับฟังก์ชันของตัวบ้านนะคะ โซนแรกเขาจะมีการดีไซน์ออกมาเป็นโถงแบบ Open Plan ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ตัวบ้านมีความยืดหยุ่น เราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามความชอบได้ ความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานที่ชั้นหนึ่งอยู่ที่ สองจุดหก เมตร ส่วนตัวพื้นจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ สำหรับพื้นที่โซนแรกของตัวบ้านคือห้องนั่งเล่นนะคะ พื้นที่โซนนี้เราสามารถจัดวางชุดโต๊ะรับแขกขนาดประมาณ ห้าถึงหก ที่นั่งได้เลย ตรงนี้มีรายได้ดูทีวีที่ค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถติดตั้งจอทีวีขนาดใหญ่ได้ ส่วนช่องแสงภายในตัวห้องจะมีทั้งจากประตูทางฝั่งหน้าบ้าน และมีหน้าต่างด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ semi outdoor ด้านข้างค่ะ จากส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะคุณผู้ชมเชื่อมต่อมายังห้องทานอาหาร ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ เราสามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ ห้าถึงหก ที่นั่งได้ และมีพื้นที่ด้านข้างเหลือ ถ้าเกิดใครที่ชอบ pantry หรือครัวเย็นสวยๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้เลย หรือถ้าใครที่ชอบดื่มกาแฟก็ยังสามารถปรับเป็นฟังก์ชันของ Coffee Station หรือทำเป็นตัวบาร์เครื่องดื่มก็ได้ค่ะ ติดกับพื้นที่ห้องทานอาหารนะคะ คุณผู้ชมวิภาเข้ามาดูห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งห้องนี้เขาทำออกมาให้มีบรรยากาศของความเป็นพื้นที่ของห้องพักผ่อน เราสามารถปรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยค่ะ โดยพื้นห้องจะเปลี่ยนเป็นปูด้วย เอส พี ซี ลายไม้จะให้ความรู้สึกที่มีความ cozy มากขึ้น จุดเด่นของตัวห้องนี้คือช่องแสงขนาดใหญ่ที่เขาติดตั้งมาให้ ทั้งทางฝั่งหลังบ้านนะคะที่สามารถเชื่อมต่อกับสวนด้านหลังบ้านได้ และหน้าบ้านก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่ semi outdoor ได้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดประตูเชื่อมการใช้งานออกไปด้านนอกให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นสำหรับการปรับเป็นฟังก์ชันต่างๆ ห้องนี้ก็ยังสามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือหรือ home theater ได้ พื้นที่ด้านในตัวห้องก็สามารถที่จะวางเตียงเดี่ยวหรือเตียงขนาดประมาณ queen size ได้ค่ะ พื้นที่ฝั่งหนึ่งของตัวบ้านเขาดีไซน์ออกมาเป็นโถงทางเดินค่ะ ที่เชื่อมไปยังฟังก์ชันอื่นๆที่ต้องการความ privacy มากขึ้น ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่ของห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ตัวห้องเก็บของเนี่ยเขาจะใช้ประตูไซส์มาตรฐานเลย สามารถเดินเข้าออกหยิบของได้สะดวก และด้านในก็มีการติดตั้งหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนพื้นที่ฝั่งหนึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องที่สองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี ให้เช่นกันนะคะ ตัวห้องก็สามารถปรับฟังก์ชันได้หลากหลายเลย จะใช้เป็นห้องนอนรับแขกอีกหนึ่งห้องก็ได้ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานหรือ home theater ก็ได้ค่ะ เข้ามาที่โซนด้านในติดกับบริเวณประตูที่เข้ามาจากที่จอดรถตรงนี้นะคะ เขาจะมีการเตรียมพื้นที่ไว้ให้ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถติดตั้งเป็นตู้เก็บรองเท้าแบบเป็นสัดส่วนได้เลย ด้านในสามารถจุรองเท้าได้หลายสิบคู่ค่ะ ส่วนด้านในสุดตัวโถงทางเดินเป็นห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีทั้งโซนแห้ง แล้วก็มีพื้นที่อาบน้ำมาให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อรองรับการปรับห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างให้เป็นห้องนอนด้วยนั่นเองค่ะ สุขภัณฑ์หลักๆเขาจะใช้เป็นของคอตโต้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งตัวอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush และในโซนของพื้นที่อาบน้ำตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการลดระดับพื้นลงไป ใครอยากจะเพิ่มความเป็นสัดส่วนมากขึ้น ก็สามารถติดตัวฉากกั้นอาบน้ำได้ค่ะ ส่วนฝักบัวจะให้เป็นแบบ hand shower พร้อมเดินระบบรองรับติดตั้งเครื่องทำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อย ในห้องน้ำที่นี่ทุกห้องนะคะ เขาจะมีตัวหน้าต่างสำหรับระบายอากาศมาให้แล้วด้วยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทางโครงการเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือห้องครัวไทยนั่นเองค่ะ มีการกั้นไว้ให้แล้วอย่างเป็นสัดส่วน ภายในตัวห้องมีขนาดกำลังดีนะคะ สามารถยืนเตรียมอาหารกัน สองถึงสาม คนได้สบายๆเลย โดยในห้องมาตรฐานเขาจะมีการเตรียมเป็นการเดินงานระบบมาให้ ไม่ได้มีพวกเคาน์เตอร์ต่างๆติดตั้งมาให้ เราจึงสามารถเลือกแบบที่เราชอบมาติดตั้งเองได้เลยค่ะ ส่วนการระบายอากาศของตัวห้องครัวเขาจะมีหน้าต่างสองฝั่งเลยนะคะ ทำให้สามารถระบายอากาศได้ดี และเชื่อมต่อจากครัวออกไปจะเป็นพื้นที่ของซักล้างหลังบ้าน ซึ่งทางโครงการจะมีการเทพื้นมาให้แล้วบางส่วน รวมไปถึงมีการลงเสาเข็มสั้น หก เมตรมาให้ ใครอยากจะเพิ่มเป็นหลังคานิดหน่อยนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ สำหรับตัวโครงสร้างบันไดจะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ส่วนลูกนอนจะปูผิวด้วยไม้จ้อยค่ะคุณผู้ชม พอเราขึ้นมาบนชั้นสองแล้วเนี่ยนะคะ พื้นที่ชั้นสองจะเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี ลายไม้ ความสูงฝ้าเพดานจะปรับให้สูงขึ้นนะคะ เป็น สองจุดแปด เมตร สำหรับฟังก์ชันแรกที่เราขึ้นมาแล้วเจอเลยคือ Family Area ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ มีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลาย ในบ้านตัวอย่างเขาทำมาให้ดูเป็นพื้นที่ทั้งมุมนั่งพักผ่อนของครอบครัว และยังมีมุมที่เราสามารถนั่งทำงานได้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สามารถทำเป็น multi-function ได้ ส่วนการระบายอากาศตรงนี้ก็ดีมากๆค่ะ เพราะมีทั้งหน้าต่างทางฝั่งหลังบ้าน และยังได้ช่องแสงขนาดใหญ่บริเวณตัวโถงบันไดค่ะ เชื่อมต่อจาก Family Area เข้ามาค่ะคุณผู้ชมจะเป็นส่วนของห้องนอน ที่พามาดูห้องแรกคือห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งตัวห้อง Master Bedroom จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดของตัวบ้าน และพื้นที่ด้านในกว้างขวางมากเลยทีเดียวทำให้เราสามารถจัดปรับฟังก์ชันได้ครบภายในตัวห้องนะคะ อย่างในโซนพักผ่อน สามารถวางเตียงขนาด King Size หรือจะเป็นแบบ Custom Size ก็ได้ตามที่ชอบเลย และด้านในก็จะมีพื้นที่สำหรับการวางเป็นโซฟานั่งพักผ่อนหรือใครอยากจะเพิ่มมุมนั่งทำงานด้านในตัวห้องก็ได้เลยค่ะ นอกจากพื้นที่โซนพักผ่อนแล้วเนี่ยภายในตัวห้องก็ยังมีมุมให้เราทำ walk-in closet ขนาดใหญ่ได้ด้วยนะคะ โดยในบ้านมาตรฐานเขาจะเป็นห้องโล่งๆ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยได้เองตามชอบเลยค่ะ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของห้อง Master Bedroom เนี่ยคือเขาจะมีระเบียงขนาดใหญ่มาให้ จริงๆมีระเบียงทั้งหมด สอง จุดค่ะคุณผู้ชม แต่ระเบียงหลักเนี่ยจะอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เป็นระเบียงที่มีขนาดใกล้เคียงกับพื้นที่ semi outdoor ชั้นหนึ่งเลย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะมีชายคาคลุม จะเป็นมุมที่เราไว้นั่งพักผ่อนได้ทั้งช่วงเช้าหรือช่วงเย็นได้เลย หรือจะปรับเป็นพื้นที่อื่นๆ หรือถ้าใครที่ชอบออกกำลังกายอย่างพวกโยคะต่างๆ ก็สามารถปูเสื่อเล่นบริเวณนี้ได้เลยค่ะ สำหรับตัวห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ จะได้ห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่และได้ฟังก์ชันครบถ้วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนอ่างล้างมือจะมีพื้นที่เคาน์เตอร์ด้านบนค่อนข้างกว้าง วางของต่างๆได้เยอะ ตัวโถสุขภัณฑ์สำหรับห้องนอนทุกห้องจะได้เป็นแบบกึ่ง automatic ค่ะ ส่วนโซนห้องอาบน้ำใน Master Bedroom เนี่ยเขาจะมีตัวโซน shower มาให้ตรงนี้ถ้าใครอยากจะกั้นเพิ่มก็สามารถกั้นได้เลยค่ะ และที่สำคัญคือเขาจะมีตัวอ่างอาบน้ำมาให้ด้วย เป็นอ่างแบบฝังไซส์มาตรฐานที่เราสามารถลงไปนอนแช่ได้เลยค่ะ ส่วนห้องนอนรองอีก สอง ห้องนะคะคุณผู้ชมตำแหน่งการวางเนี่ยจะมีทั้งห้องทางฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็ห้องทางฝั่งหลังบ้านค่ะ ซึ่งทั้งสองห้องเขาจะมีห้องน้ำในตัวมาให้เรียบร้อยเลย เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัย และมีหน้าต่างขนาดใหญ่ที่สามารถระบายอากาศภายในห้องได้ การจัดฟังก์ชันภายในตัวห้องเนี่ยเราสามารถจัดวางได้ทั้งเตียงขนาดเตียงเดี่ยว หรือจะเป็นเตียง queen size ก็ได้ หรือถ้าใครมีเด็กๆนะคะ ถ้าเขาชอบเตียง สอง ชั้น ตัวห้องนี้ก็สามารถรองรับได้ค่ะ นอกจากนั้นในแต่ละห้องเนี่ยนะคะ ก็จะมีมุมให้เราติดตั้งเฟอร์นิเจอร์อื่นได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเครื่องแป้ง ในส่วนของห้องน้ำที่เขาเตรียมมาให้นะคะ ก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งสองห้องค่ะ สำหรับตัวโครงการ Venue Portrait Westgate เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวย่านบางใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะทั้งคนที่เดิมอาศัยอยู่ในโซนนี้อยู่แล้วนะคะ และอยากจะขยับขยายมาซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้น หรือคนที่ทำงานในเมืองโซนจตุจักรค่ะ เพราะว่าทำเลตรงนี้อยู่ใกล้กับทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก ตลิ่งชันจตุจักรที่สามารถวิ่งเข้าออกตัวเมืองได้สะดวก และยังได้บรรยากาศการอยู่อาศัยที่มีความเงียบสงบนะคะ ในขณะที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใหญ่ๆเนี่ยให้เราขับรถไปถึงได้ไม่ไกลค่ะ นอกจากนั้นที่นี่นะคะยังตอบโจทย์กับคนที่มองหาซื้อบ้านจาก Developer ที่มีมาตรฐานนะคะ โดยตัวโครงการเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาออกมาให้รองรับได้ตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัวไปจนถึงครอบครัวขนาดกลาง มีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในบ้านก็สามารถรองรับได้ค่ะ เพราะที่นี่จะมีแบบบ้านที่มีห้องนอนชั้นล่างรองรับ สามารถปรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ รวมไปถึงเหมาะกับคนที่กำลังมองหาบ้านที่มีนวัตกรรมใหม่ๆใส่มาให้กับตัวบ้าน ซึ่งที่นี่ก็มีมาให้ค่อนข้างครบทั้งในเรื่องของ Security และการอำนวยความสะดวก นอกจากนั้นยังมีในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างพวก Facility ต่างๆนะคะ ที่นี่ก็จะมีการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ มีแนวคิดในการออกแบบที่แตกต่างจากโครงการในละแวกนี้หลายๆโครงการค่ะ และยังมีฟังก์ชันที่ใส่มาให้ใช้งานได้ครบทุกวัยอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงาน เด็กหรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถใช้งานได้สะดวก และยังมีพื้นที่สวนขนาดกว่า หนึ่ง ไร่นะคะ ให้ออกไปยืดเส้นยืดสายกันด้วย นอกจากนั้นยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ สำหรับราคาของโครงการนี้นะคะ จะเริ่มต้นในช่วง ห้าจุดเก้าเก้า ถึง สิบสี่ ล้านบาท แบบบ้านซูเลตที่พาชมในวันนี้ราคาเริ่มต้น เก้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างในทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครที่ต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนนะคะ สามารถโทรไปได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าเก้าเก้าห้า หรือเบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ Venue Portrait Westgate ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วย หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี หรือจะเข้าไปในแอปพลิเคชัน TikTok และ Search HOMENAYOO ก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ